สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Thai Buzz แหล่งรวมข่าวสารด่วน ช่วยเหลือทั้งน้ำตาภารกิจสุดสะเทือนใจสำหรับคนรักสุนัข ข้อความและภาพจากมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย ระหว่างปฏิบัติการบรรเทาทุกข์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ทีมงานจากมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยได้ส่งมอบอาหารสุนัขและแมวสิ่งของจำเป็นยาและเวชภัณฑ์ต่างๆทำให้เราได้พบกับครอบครัวของคุณสร้อยซึ่งดูแลสุนัขกว่า 30 ตัวสุนัขทุกตัวติดอยู่ในบ้านที่ถูกน้ำท่วมมาหลายวันแล้วกระแสน้ำเชี่ยวกรากฆ่าชีวิตสุนัขไป 6 ตัวและสุนัขอีกหลายตัวถูกพัดหายไปเหลือสุนัขที่รอดชีวิตเพียง 21 ตัว สุนัขตัวหนึ่งตายอยู่บนหลังคาทีมงานของเราได้ปีนขึ้นไปนำร่างของสุนัขลงมาและเรายังได้มอบอาหารกรงสัตว์และกำลังใจให้กับคุณสร้อยและครอบครัวเพื่อช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ภัยพิบัติครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความเสียหายอย่างรุนแรงและสภาพความเป็นอยู่ที่แสนสาหัสที่ส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสุนัขจรจัดหรือสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของภัยคุกคามเร่งด่วนที่สุดที่พวกเขาทุกคนต้องเผชิญคือการขาดแคลนอาหารอย่างร้ายแรงสัตว์หลายตัวกำลังอดอยากและใกล้ตายเพราะพวกมันแทบจะไม่มีอะไรกินเลยนับตั้งแต่วันแรกที่เกิดน้ำท่วม มูลนิธิโซยดอกกำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนที่สุดแต่ภารกิจสำคัญนี้จะไม่สามารถสำเร็จได้หากปราศจากการสนับสนุนจากผู้บริจาคเช่นคุณสัตว์เหล่านี้ยังคงต้องการอาหารและยาอย่างมาก โปรดบริจาคตอนนี้เพื่อช่วยจัดหาอาหารและยาและเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานของสุนัขและแมวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อให้พวกมันสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ กรุณากดติดตามเพื่อรับข่าวสารอัปเดตเป็นประจำขอบคุณค่ะ